มีแผงสองแผง ก็ช่วยประหยัดไฟเปิดแอร์ใช้งานตอนกลางคืนได้เหมือนกัน สำหรับแผงที่ใช้นะครับเป็นแผง mono half cell ขนาด สามร้อยสี่สิบ วัตต์จำนวนสองแผง ตัวนี้ขนานกันเข้ามาครับ แต่เป็นช่วงกลางคืนแล้ว เครื่องนี้ก็เหมือนชุดนอนนาครับ แต่คุณภาพดีหน่อย อินเวอร์เตอร์ของ Suer ขนาด สองพัน วี เอ peak ได้ที่ สี่พัน วี เอ ตัวนี้ modify มาแล้วนะครับ ใช้กับตู้เชื่อมอะไรได้ charger ครับ เป็นของ เอส อาร์ เอ็น อี นี่นะครับ สเปคบอกว่าใช้แผงได้เท่าไหร่นะ แบตเตอรี่ที่ใช้ เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ มีเบเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี เปิดได้ทั้งวันทั้งคืนครับ แต่ต้องเข้าใจการใช้แบตเตอรี่ด้วย ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้วงจรต่ำตัดสูงต่อนะครับ ก็ต้องดูกันเอาว่า ต้องปิดอินเวอร์เตอร์ตอนไหนนะครับ ก็เปิดใช้แอร์ขนาด เก้าพัน BTU เป็นแอร์ fixed speed ก็เปิดมาตั้งแต่ช่วง หกโมงเย็นแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงคืนครับ ที่แบตเตอรี่จ่ายให้อินเวอร์เตอร์แล้วไปเปิดแอร์อยู่ได้นาน ก็เนื่องจากว่าผมตั้งอุณหภูมิแอร์ให้มันพอเย็นนะครับ ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา ก็ดีกว่าเปิดพัดลมนะครับ แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ตัวนี้ตั้งตามมาตรฐานครับ จะตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แล้วก็สามารถดึงได้ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมก็ปิดแล้ว เช้ามาก็มีการชาร์จนะครับ ต่อรอไว้เลย กลางคืนก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ขณะคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ กินไฟอยู่ที่ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ กับแอร์ fixed speed ตัวนี้เลย เก้าพัน BTU เย็นสบายสบาย